อันนี้มาดูวิธีตั้งลูกลอยของตัว โถ อันนี้ลูกลอยมันจะ เป็นยี่ห้อโมย่านะ ราคาไม่แพงมากซื้อจากโฮมโปรแต่ว่าไม่รู้ว่าตั้งไงนะ ยี่ห้อโมย่า ราคาไม่แพงประมาณร้อยแปดสิบบาททั้งชุดเนี่ย ไม่น่าเกินสองร้อยบาท คราวนี้เอาเฉพาะชุดที่ ตั้งลูกลอยอ่ะคือถ้าเกิดว่า อันนี้มันเป็นท่อน้ำดีเข้าสมมุติว่า น้ำ เต็มแล้วลูกลอยมันก็จะดันขึ้นมานะ ทำให้สวิตช์มันหยุด ทีนี้ เราไม่รู้จะตั้งไงในคู่มือมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมาย วิธีก็คือเราจะต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน ไอ้ตัวเนี้ย ปลดล็อกตัวนี้ เพื่อหมุน หมุนอันนี้ ซ้ายขวา แล้วมันก็จะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ ความยาวของของของตัวเนี้ยมันก็จะปรับขึ้นปรับลงได้ก็ทำให้ระดับน้ำสูงต่ำได้วิธีดึงก็ไม่ยากนะจะมีคลิปนะแต่ว่าผมก็ใช้วิธี ผมก็หาวิธีอยู่นานเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆแงะออกมา แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลง ค่อยๆเลื่อนลง พอคลิปนี้ออกมาแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะบิดซ้ายบิดขวาได้ ลองบิดดูนะ พอบิดซ้ายบิดขวาได้ จังหวะนี้นะบิดออกมาทางนี้เราสามารถดันขึ้นดันลงได้ไหม ก็จะทำให้ระดับน้ำมันเปลี่ยนไป แล้วก็เสร็จแล้วก็ล็อก พอล็อกปุ๊บ เราก็จะต้องเอาตัวเนี้ย ใส่กลับเข้าไป เวลาล็อกเราจะเห็นว่าแผ่นนี้จะต้อง ด้านนี้จะต้องใหญ่ๆนะในร่องเนี่ย มองไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ในร่องเนี่ยจะต้องใหญ่ๆให้มันใหญ่หนาเท่ากับ ความหนาของไอ้ตัว ไอ้ตัวคลิปเนี่ย ฮะอย่างเงี้ย เนี่ยในร่องเนี่ย ในร่องเนี่ยที่เราจะใส่คลิปเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีของจริงเวลาส่องดูก็จะเห็นนะเพราะเวลาเราบิดมันจะมีจังหวะที่ที่มัน บางกับหนาเนาะ เสร็จแล้วพอล็อกเรียบร้อยเราก็ใส่คลิปกลับไป อาจจะต้อง เอาจังหวะแรกก่อน เสร็จแล้วก็จังหวะที่สองก็ดันขึ้น พอล็อกแล้วคราวนี้มันจะหมุนไม่ได้นะ ตรงนี้หมุนไม่ได้ หมุนยังไงก็หมุนไม่ได้ ส่วนจะตั้งสูงตั้งต่ำก็จะตั้งสูงต่ำก่อนที่จะใส่ อันนี้เข้าไปข้างใน เพราะว่าไม่งั้นจะใส่คลิปยาก ประมาณนี้